มาอยู่มาอยู่ชลบุรีตั้งแต่อายุสิบเก้าตอนนี้ก็ห้าสิบห้าแล้วเนาะโอ้ยมาอยู่จนปอเฒ่า
น้ำลายพอ น้ำลาย
ค่อยลวก
ยังยังบ่มีอะไรอย่างเลยมีแต่อีแล้วมีแต่ลูกกับหลาน
ลวกละมันสิ
<laughs> ทำงานต่อไป
อืดไปเรื่อย
นี่บอกใส่กล้องนี่บอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้หยังไอ้หยังกล่องอันนั้นกล่องอันนั้นมันกล่องกะทินั่นน่ะรอแป๊บหนึ่งให้มันเดือดก่อนให้มันเดือดจนป๊อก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 ก่อน อยู่เมินแล้วเจ้าอยู่อยู่จนลูกจนมีหลานละอยู่เกือบสี่สิบปีละอยู่ตั้งแต่อายุสิบเก้าเนาะตั้งแต่มามาอยู่ โอ้อยู่ไปทั่วนะ อยู่หลายที่อยู่ระยอง
พริกนี้เอาออกเนาะ
ก็มาอยู่ชลบุรี
เอาพริกใหม่ใส่เนาะในกระปุกเนี่ย
เดี๋ยวใกล้จะสุกแล้วยายใกล้จะสุกแล้วรอแป๊บตึงเด้อรอเห็นแป๊บหนึ่งใกล้จะสุกแล้วนี่
ตา อืม
เดือดแล้วนี่ อันนี้ก็จะใส่พริกลูกพันพริกขึ้นนี่อันใส่พริกใส่เดี๋ยวเบาแก๊สหน่อยหนึ่งมะเขือมันจะเละเอ้ยมะเขือมันจะร่วนชลบุรี นี่เขาจะพูดเร็วนะครับ เหมือนคนใต้นะครับ จะพูดไม่เหมือนคนกรุงเทพครับป้า อยู่ทางชลบุรีทางระยองนะครับ
ไม่ได้ชลบุรีกำเนิด
ใช่ใช่ใช่ <coughs> ใช่ใช่คนชลบุรีเปิ้นจะอู้เลียวอู้อันนี้แหละเปิ้นจะออกไทย อันนี้นั่นแหละ <coughs> แต่ส่วนมากอะเนาะคนคนชลบุรีเขาโดยพื้นเพเขาก็จะ อันนี้แต่ส่วนมากก็จะเป็นคนต่างจังหวัดกันนะเขามาทำงานกัน เพราะว่าป้าก็อยู่ไอ้ศรีราชาน่ะ อยู่ศรีราชา อยู่ในแถวนิคมอุตสาหกรรมอะแล้วตอนนี้ก็เลยมาอยู่ อันนี้อีเทิร์นอุ้ยสีสัน น่ากินก็ เอฟ ซี เอฟ ซี น่ากินก็ภาษาไทยระยองนะครับ ไทย ไทยอีไงครับป้า อ๋อ จ้า แล้วแล้วปิยนัทคุณปิยนัทอยู่ไหนทำงานอยู่ไหน อยู่ชลบุรีกะ อร่อยแล้ว อร่อยแล้ว มาเด้อคุณเก๋ น้องดาคุณแซ่บหนวกหัวทองยายนุชพี่นิกร คุณน่านแล้วก็ไผ่แหม แล้วก็ไผ่แหม เขาจะพูดเร็วๆครับ เหมือนคนทางใต้ นั่นแหละครับ จ้า จ้าจ้าเขาก็จะอู้เร็ว ถ้าเป็นคนชลบุรีแต๊ๆนะ เขาจะอู้เร็ว
อืมมันก็แซ่บแท้มันใหม่
แต่ย่าเฮาก็เป็นคนเหนือเนาะ บางทีก็อู้ผิดอู้ถูกอู้ไทยผสมเหนือ <laughs> อู้เพี้ยนพัง เดี๋ยวย่าปิดแก๊สก่อนเด้อ บางทีก็อู้เพี้ยนพัง อู้อย่างพังยายเล็กมากินด้วยกันจ้ายายเล็ก นี่จ้ะ แกงเขียวหวาน แต่คนเหนือบ้านเฮาเพิ่นก็จะอู้แบบเนิบๆ <laughs> อู้เนิบๆแต่แต่ย่านะเป็นเหนือตอนล่างเนาะ ย่าจะเป็นเหนือตอนล่าง แต่ถ้าเหนือตอนบนนี่เขาก็จะอู้เนิบกว่าอีก หิวหิวหิว มา มายายมา นี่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 แจกคนละถุงละถุงละถุง มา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  โอ้ยน่ากินมากเลยวันนี้แกงเขียวหวานไก่ เหมาะขนาด เหมาะขนาด เหมาะขนาด
โอ้ยลืมหยิบเขียง
เหมาะขนาด มาเด้อ
ลืมสิหยิบให้ต้องย่างมาสวนกัน
ไอ้หยัง
เขียงเขียงหน่อยเขียงไง
เขียงน้อยอะล่ะ
เขียงน้อยนั่นแหละ แต่เป็นมักเขียงน้อย เป็นพัน
โอ้ขนมกรอบดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนเด้อ
แม่เอาถ้วยมา
ยายซื้อมาจากอันนั้นนั่นเหรอ
อร่อย
ถ้วยหน่อย
เอ้ย จะหั่นอันนี้ใส่อันนี้ใช่ไหมอ่ะอันนี้ด้วย
เอาแม่ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอา
<coughs> หั่นใส่ไอเอาต้นหอมมาใส่น้ำยาป่า อยากบอกครึ่งตอน กลางทำให้ด้วยค่ะ จะทำทานบ้าง อ๋อ จ้า